มีทั้งไฟมีทั้งคนที่ทำ ปั้น
ร้าน The Life Music บนเกาะหลีเป๊ะครับ คือวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ กับ โชว์ระบำไฟทุกค่ำคืนนะครับที่เกาะหลีเป๊ะ
Ja, nu svingar elden. Är det farligt eller? Det kan vara farligt för mig. Du får inte göra så.
เฮ้ยถุงทรายตรงนั้นด้วย ดิ
Bara han får göra så. Det kan vara farligt för dig.
ก่อกองทรายนะครับที่เห็นเป็นรูปหัวงูครับ วันนี้เป็นรูป
Tankar vänder skalle.
กะโหลกงูเลื้อยออกจากหัวกะโหลก
เมื่อวาน
เมื่อวานเป็นรูป สิงห์
Det är så mycket jag får uppleva på den resan. Jag kommer inte komma ihåg någonting.
ทุกคืนนะครับ ทุกคืนที่นี่จะเป็นอย่างนี้ทุกคืนเลย
ปั้นใหม่ทุกคืน
ปั้นใหม่ทุกคืน มีการเล่นระบำรอบกองไฟทุกคืน ลำไฟลำไฟ
Jag går tillbaka.
แล้วก็จะมีชาวต่างชาติมายืน รายล้อมคืนนี้จะบางตาหน่อยนึง
เพราะว่ายังไม่ดึก
เอาอันนี้เมียฝรั่งวะเนี่ย อันนี้เมียชอบฝรั่งไหมเนี่ย อันนี้ยังไม่เยอะนะฮะยังไม่เยอะยังไม่เยอะ แต่ดูสวยงามสวยงาม มีกระบอง มี โซ่ อุปกรณ์เยอะเหมือนกันนะครับ มีร้าน บรรยากาศร้านน่านั่งมาก
ส่วนใหญ่มีแต่ฝรั่ง
ส่วนใหญ่ฝรั่งเยอะนะฮะ อาจจะมืดมองไม่เห็น คนไทยส่วนน้อยเกาะหลีเป๊ะ รีบมาก่อนที่ธรรมชาติจะเสื่อมโทรมมากกว่านี้ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ